อีหล่า เที่ยว โอ้อีหล่าต่อแถวถัดไทยกับพี่อุ๋งอิ๋งแม่ ครับ น้องเน น้องพึ่งโอ้ยข่อยละว่าแม่นเน่เน่ข่อยเบิ่งบักไก่ตาบ่ดีตาหัวบ่ดี น้องพึ่ง ลำเพลินโชว์ ตอนนี้ยังอยู่เนาะฤดูกาลยังไปต่อ น้องพึ่งบอกแล้ว
ครับผม ไปครับเดินกันมาเลยครับเดินกันมาเลยครับ ถ้าสามสองสามคนเข้าทีเดียวเลยก็ได้ครับ
ชิวชิวชิว เออ นั่งเครื่องมามันไง ครับผม แจ้งมาหลัง เบิ้งคลิปอยู่บน สวยวันนี้สวยมากเลย ต่อคิวต่อแถว
อากาศ นะนะครับ เอฟ ซี ร่วมถ่ายภาพยินดีกับ อ่าเนื่องในวันเกิดของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ Birthday มาอีหล่ะ ขึ้นไหมขึ้นเนาะ
เอาเอาเพลงเต้ยลงกลุ่มคนละเพลง
โซเฟียแม่ถ่ายรูปได้หน่อย
อ๋อ มาครับมา
อันหนึ่งสองสาม ครับ
อ่าใครจะถ่ายรูปถ่ายได้นะครับ แต่อาจจะคุยนิดหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำไม่ค่อยได้อาบเท่าไหร่
สองสามภาพเลยลูก
ถ่ายถ่ายกระป๋องแป
มาถ่ายได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ สื่อกระสื่อ
วันถ่ายกระป๋อง
สื่อกระสื่อขายกับขายเกลือแรกเขาเขาแรกเกลือ
แต่งหน้าโทษโทษอีกนะเนี่ย
คุณได้แต่งหน้าให้
ฟางสวยสวยจังเลย
อ่ะกล้องนี้นะครับแม่ หนึ่งสอง
อย่ายิ้มนะฮะห้ามยิ้มนะครับ
หนึ่ง
ช่วงนี้ห้ามยิ้ม
สอง ครับ
สวย
อ่า
สวยมากเลย
ใครจะมาถ่ายรูปต้องกั้นหายใจไว้ก่อนนะครับ กั้นหายใจด้วยนะครับแม่กั้นหายใจด้วยนะเพราะว่าอาจจะคุยนิดหน่อย
โอ้ยบอกกันเลย
เป็นอย่างเนาะคือมีไม้สาวยาวเถอะ
กันบ่เบาก็บ่ได้หัวเนาะ
ได้เปรียบได้เปรียบ
ครับปกติมันเป็นกลิ่นหอมมาก
ปอมแปมสาวน้อยวงสามนะครับ
องศา ใครดูใครดู
คนเดียวไง โอ้ยเหมือนเนาะ
เออ
พี่สำราญบุญลาภก็ศิลปินเบอร์
เออ
เขามีอะไรกันแล้ว
อ๋อ
ใครได้เปรียบไลฟ์สดไง ต้องให้เฟรมแบบคนเขาถ่ายคลิปด้วยครับ
พ่อสำราญบุญลาภ
น้องจะได้ไปพัก ตั้งแต่เช้าเลยยังไม่ได้พัก
ชุดใหญ่เข้ามาเลยชุดใหญ่มาเลย
เรียบเลยนะครับ
เสียงอะไรนะ แทบช็อกตกใจ
ถ่ายกับปอมแปมแล้ว
ใช่ระบอก ใช่ระบอก
รถมาครับรถมาหลบรถด้วยครับหลบรถด้วยครับ
รถรถแล้วกั้นหายใจก่อน
เอาของหนูมาก่อนเอาของหนูมาก่อน เอาของหนูมา
ของ ของขวัญบ่ อยู่ไกลบ่เดี๋ยวค่อยให้พี่ทีหลังเดี๋ยว เพราะว่าไกลเดี๋ยวค่อยไปครับครับ
เราค่อยให้พี่ไม่เป็นไร
ถ่ายรูปกับพี่ก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับเย็นก่อนจะพาไป
ลาโซเฟียเสี่ยวของขวัญวันเกิดมาให้เอื้อย
ยังเอาให้
ยังให้ยังให้ อ๋อขอบคุณครับแม่ครับผม
แต่จำมือที่หลังเราก็เป็น
นะพี่แม่อยู่ขอนแก่นเห็นปะ
แม่นี่น้ำพ่อ
ลำพอง
แต่จำมือคนเราก็เป็นนางดอก
นะ ได้เข้าไปถ่ายรูปแล้วเนาะ
พ่อผู้ใหญ่ครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
ฝากของความ
ขอบคุณแม่มากครับแม่แม่ เอฟ ซี ก็กำหนดการอีหลีกับทุ่มนึงนี่แหละครับ ครับแต่เขามาแต่วงของ มันจะมีวงอื่นเหรียญก่อนของสาวน้อยกับประมาณสามทุ่มหมดละ ครับ จะมาร่วม เออจะมาเป่าเค้กวันเกิดกับอีหล่า
ฝากของความไปถาม
ครับขอบคุณแม่มากๆครับ
โอเคค่ะพี่หมอนพา ไปเลย
โอ้ โทษ สวัสดีพี่อุ้มอิมครับ
นี่ถ้าอาบน้ำคนเดียวเลยนะ
ฝั่งนี้เขามีไฟนะ
เยี่ยมาไปยืนที่ซื้อสปอตไลท์เนี่ย
โอ้
ท่านใต้บอก
บรรยากาศพ่อพ่อแม่ FC มาร่วม อ่า Happy Birthday กับที่ลานนะครับ
Two, one, two, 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 two,
แม่แก้ม
two, six, one, two, two. สวัสดีครับ
อ่ะ ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเจ้านายก็จะเริ่มนะครับบรรยากาศข้างในเดี๋ยวมาดูบรรยากาศขายอ้อต่อนะครับเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ